ดู จะเอาอะไร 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 ไหน ไหน อยู่ไหนลูก ไหน อยู่ไหน ไหน Dov'è, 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 dov'è? ไหน ไหนลูก ไหน Vieni, vieni, dov'è, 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 dov'è? Vieni qua, vieni qua, qua. Dov'è, dov'è? จะเอาขนม เอาขนม ตรงไหนลูก Su, fai vedere, fai vedere, su. อยู่ไหนคะ อยู่ไหน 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 <laughs> มันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ มึงจะเอาไปทำไม <laughs> มันไม่มีอะไร เดี๋ยวแม่แกะให้ ไม่รู้จะเอาหรือเปล่านะ เพราะมันธรรมดาเด็กพวกนี้ เลือกกิน บุญมันนะ บุญใครบุญมันนะ ไม่มีบุญใครจะมีคนรักเหรอ อ่ะ จะเอาไหมอันนี้ ไม่เอา ไม่เอาโลด <laughs> แล้วแม่จะมีอะไรให้หนู จะเอานี้เหรอ เอานี้ เอานี้ไหม อันนี้เอา เอาอันนี้เหรอ ให้น้องจุนด้วย ไม่ต่างกันนะ <laughs> หักคนละครึ่ง มีอยู่อันเดียว อุ้ย ให้จุนด้วยนะ โอ้ย วิธีหักจะหัก วับ ของพี่แดง ไป ชี้ให้น้องจุน uno จุน ต่อ พี่แดงให้หนูด้วยลูก จุนครับ เร็วๆ Vieni, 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 vieni. <laughs> อ่ะ Seduto. อ่ะ Questo ให้น้องจุน ให้น้องจุนก่อนนะ พี่แดงเอา ทีนี้พี่แดงเอา น้องเอาแล้ว น้องเอาไปแล้วลูก น้องเอาไปแล้ว Questo อ่ะ Questo tu. Dai, dai. จะเอาอะไรอีก <coughs> เอา questo แหละ Solo uno โอ๊ย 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 จะเอาอะไร มันไม่มี จะเอาสองอันน่ะ จะเอาอะไร ไม่มีอะลูก มีแต่ questo เหรอ อ่ะ Dai, tutti due, brava. โอ้ย ดื้อจัง เอาสองอัน <laughs> ไปละ หนุ่มสาว เจ้าปัญหา <laughs> ดูขนมเขา ขนมน้องจุน สองกระปุก ก็ทำไมปิดไม่ดีเลยหมามา เอารูปการ์ตูนไปไหน ของหนูค่ะ กล่องเฉยๆ ข้างในซื้อมาใส่ของเด็กๆ น่ะ ดื้ออีกละ ดื้ออีกละ พี่แดงดื้ออีกละ ไป ไปดูพี่แดงสิ พี่แดงดื้ออีกละ นะ เป็นไร เป็นไร ฮะ ต้องให้ด้วย พี่แดงเป็นไร โอ้ย สองอันมันเอาไม่ได้ <laughs> สองอันไม่ได้ คาบทีเดียวสองไม่ได้ ต้องมาหยิบให้ <laughs> นางงาม ต่อ <laughs> Signorina. <laughs> Va bene adesso, ใจยา <laughs> เด็กซนรักจังเลย ตัวเล็กๆ เนี่ย แก่แล้วนะ หนูแก่แล้วนะคะ ไป Mangia, mangia. ได้สองอันแล้ว ตีเด้ ได้ เถียงแต่กันสูสองตัวเนี่ย แล้วโลดปะนะ